ตอนนี้ก็จะนำ ทุกคนนะ มาดูวิว ที่เขาตาพระยา อำเภอ ตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ตอนนี้ก็ได้มาชมที่ จุดชมวิว จุดชมวิวผาแดง ไม่ใช่ผาแดงนางไอ่สกลนครเด้อ จุดชมวิวผาแดง อุทยานแห่งชาติตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็จะมีมาตรการป้องกันนักท่องเที่ยว ไม่ให้พลัดตกลงไป ไปได้ แต่ว่าทางที่ดีน่าจะมีรั้วกั้นนะ น่าจะทำรั้วกั้นนักท่องเที่ยว ดึงโครงไม้ไผ่เป็นบ่ตรง ดึงดึงโครงเอาโครงไม้ไผ่ก็ได้มัดผูกต้นไม้ไป จากต้นนี้แล้วก็ดึงต้นไม้ตรงนั้นมา ให้มันมาจอดกันการนักท่องเที่ยวพลัดตกอย่างนี้นะก็จะดี แต่ว่า อย่างนี้ก็ดีแล้วแหละถ้าใครชอบความตายก็ลงไปตายซะ ถ้าความประมาทของตนเอง พาเป็นบ่อเกิดให้เกิดความตายก็สมควรลงไปตายเลยแหละ แต่ว่าเรามาอยู่ชมวิวธรรมชาติ เรามาดูตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปยอดเขาปลายเขา ให้มันเสี่ยงอันตรายกับชีวิตตนเอง เสี่ยงความเสียหายแก่สถานที่เขา ก็บรรยากาศก็เมื่อคืนก็ฝนตกหนัก นะก็วันนี้ก็ เราก็มาดูบรรยากาศ รถไต่เขา พูนทางลุมพุ่น ขันห่างระยะนี้ก็ประมาณจากสองกิโลเมตรก็ว่าได้ รถไต่เขาพุ่นเห็นบ่ รถแต่ละขั้นแล่นกันมาไม่แต่ขั้นโหลๆขั้นงามๆ แต่ขั้นผุพังมากก็เป็นเศษเหล็กธรรมดานั่นเอง นะ โดยวันนี้ก็โดยนักท่องเที่ยววันนี้ก็ มากัน นักท่องเที่ยวก็ไม่มีมากันเลย ไม่มีกันเลยนะ
มีมาเลย
มีแต่พระ
พระ
เด็กเด็กก็ดีนะเหมือนกับภูมิเทวดาอารักษ์ท่านเปิด เปิดเปิดสถานที่ให้ เปิดเวลาเวลาให้ให้ให้มาชมกัน ให้ให้มาชมวิวกัน นะมากมายกัน สถานที่นี้ สถานที่ ผาแดง สถานที่ผาแดงกัน สถานที่นี้ก็ นักท่องเที่ยวก็มาชมกันในผาแดงนี้ เป็นภาษาอังกฤษก็ ที่ชมวิว ผาแดง ตาพระยา อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็เป็นโขดหิน โขดหินลงไปโน่น ลงไปข้างล่าง สวยงามสวยงามนะทั้งทั้งหมดก็ ก็รูปประมวลก็สวยงามอยู่ สวยงามที่ ที่ ทุกๆอย่าง สวยงามมากเลย วันนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็พายุจะมาแล้ว ไม่เหมาะแก่การ ท่องเที่ยว พายุจะมาก็คงจะเดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่าไม่เหมาะแก่การเดินป่า <laughs> พระอาจารย์ต้งจากหนองคาย อู้ละนายแม่งวันตัวนี้ไหม มาตอมกล้องตลอดเลย สงสัยสิมัก ออกกล้องบ่แม่งวันนี่ เอาเราก็ลาไปที่จุดชมวิวสวยๆงามๆอย่างนี้แหละพระเราต้องไปตามป่าตามเขาลำเนาไพร สถานที่ปลีกวิเวกที่สงบสงัด เป็นธรรมชาติ ถ้าไปตามอาคารเรียนไปเรียนก็อีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้าไปตามห้าง <laughs> ตามเซ็นทรัล อย่างนั้นก็อีกกรณีหนึ่งถ้าไปซื้อสิ่งซื้อของก็รีบไปแล้วก็รีบกลับ ตอนนี้ก็จะนำ ทุกคนนะ มาดูวิว ที่เขาตาพระยา อำเภอ ตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ตอนนี้ก็ได้มาชมที่ จุดชมวิว จุดชมวิวผาแดง ไม่ใช่ผาแดงนางไอ่สกลนครเด้อ จุดชมวิวผาแดง อุทยานแห่งชาติตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็จะมีมาตรการป้องกันนักท่องเที่ยว ไม่ให้พลัดตกลงไป ไปได้ แต่ว่าทางที่ดีน่าจะมีรั้วกั้นนะ น่าจะทำรั้วกั้นนักท่องเที่ยว ดึงโครงไม้ไผ่เป็นบ่ตรง ดึงดึงโครงเอาโครงไม้ไผ่ก็ได้มัดผูกต้นไม้ไป จากต้นนี้แล้วก็ดึงต้นไม้ตรงนั้นมา ให้มันมาจอดกันการนักท่องเที่ยวพลัดตกอย่างนี้นะก็จะดี แต่ว่า อย่างนี้ก็ดีแล้วแหละถ้าใครชอบความตายก็ลงไปตายซะ ถ้าความประมาทของตนเอง พาเป็นบ่อเกิดให้เกิดความตายก็สมควรลงไปตายเลยแหละ แต่ว่าเรามาอยู่ชมวิวธรรมชาติ เรามาดูตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปยอดเขาปลายเขา ให้มันเสี่ยงอันตรายกับชีวิตตนเอง เสี่ยงความเสียหายแก่สถานที่เขา ก็บรรยากาศก็เมื่อคืนก็ฝนตกหนัก นะก็วันนี้ก็ เราก็มาดูบรรยากาศ รถไต่เขา พูนทางลุมพุ่น ขันห่างระยะนี้ก็ประมาณจักสองกิโลเมตรก็ว่าได้ รถไต่เขาพุ่นเห็นบ่ รถแต่ละคันแล่นขึ้นมาไม่แต่คันหรูๆคันงามๆ แต่คันผุพังมากก็เป็นเศษเหล็กธรรมดานั่นเอง นะ โดยวันนี้ก็โดยนักท่องเที่ยววันนี้ก็ มากัน นักท่องเที่ยวก็ไม่มีมากันเลย <laughs> ไม่มีกันเลยนะ
มีมาเลย
มีแต่พระ เด็กเด็กก็ดีนะเหมือนกับภูมิเทวดาอารักษ์ท่านเปิด เปิดเปิดสถานที่ให้ เปิดเวลาเวลาให้ให้ให้มาชมกัน ให้ให้มาชมวิวกัน นะมากมายกัน สถานที่นี้